พี่น้อง
มีบอก นะ
บ้านผีสิงพะนะ บ้านผีสิงเดี๋ยวๆซ้ายคนไปบ้านผีสิงแล้ว
อะไร
ไปจับเบิ่ง วิสูคือมืดแท้
บอกมี
จะมันจะเสียใจ กันไป
อุ้ย
บ้านผีสิงอีหลีสู
ว่าเป็นผีสิง
อิหยัง
พูดอะไรที
มีนั่นแหละสิงนกเมื่อกี้น่ะ
ยุกีไปอาบน้ำหัวหน้าตา
โอ้ยวายุกีถอดตัว
โอ้ ยสัว
บ่คือ
บ้านผีสิง
ที่สูงจะมันเอียงดอก ยังคือว่าเป็นหาจ้างผีหลีมาเล่น
สู
ไปหาจ้างผีที่แบบว่าที่เขารับงานอีเวนต์น่ะ
เนาะ
ให้เขามาเล่น นี่หลีดิ
ผีผีก็มีมามีว่ามามียันเป็นตาย่านก็ผีอยู่ดิ
จังว่าหมามีน่ากลัวกว่าผี เมื่ออีนี่เนี่ยบันเมื่อปากสีหอดหัวผมมั้งไม่รู้ ปัญญาเข้าไปแล้วไม่ตั้งแต่หุ่นเสียผาเนาะ พี่เห็นนะมันเกิดเพื่อนเดี๋ยวข้าจ้องเขาต้องมาต้อง
มีเคยเข้าสมัยก่อนงานทุ่งสีเมือง
บอก
เล่นไก่ผีไหมผีควักน้ำเนาะ <laughs> สิมาหลอกเขาเขาเล่นไก่
โอ้ยต้นสามสาสวยมากเลย
ค่ะวันนี้หลากหลายนะคะ
สวยมากเลยมี
ป่าสวยอีหลี วัด วัดถ้ำวัดถ้ำ วัดถ้ำนะคะวัดถ้ำคูหาสวรรค์ งามเขาเล่นในหุบเขาเลยดินี่ หนูได้เข้าไปยังยังไม่ได้เข้าใช่ไหมมีเข้าไปแล้วเข้าทุกปี
ท่าน นกนก
ถ้าไม่มีโควิดมีมีมาทุกปี
นกว่ามัน มันน่ากลัวตรงหินน่ะ นึกออกใช่ไหม
ใช่
คือแบบ อืมไม่อยากจะคิดไปอะเนาะมันคิดไม่ดี มัน เห็นในข่าวเนาะครับผมไม่ว่าแบบ แสดงว่าวัดแห่งนี้คือศักดิ์สิทธิ์มากเลยดิไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เนี่ยวัดปากถ้ำเนี่ย เบิ่งในแต่ละก่อนกูรูคีดีแบบต้องเสีย
ไม่ไปกวนบักแพ้ ไปละไปถ่ายกินกับบักแพ้หรอค่ะ เจ้าของเขาน่ารักไหมล่ะ มามีพ่อปากเอาเขารับแล้วเอาเลยลูกเอาเลยเอาหนึ่งสองสาม โดดโดดหนึ่งหนึ่ง เจ้าของเขามา บ่แม่นบ่แม่นคนละเจ้า มันเด้งดึงได้เลยนะ บ่กล้าสถานีรถไฟ ลูกข่อยอยากเล่นพี่น้องบ่กล้าขึ้นย้านเจ้าของเขามา คุณแม่นั่งตีโฮมกันอยู่พุ่นไหมฮะ เอาโลด คิดว่าเขาอยู่ปห้า ฮิตาลูป
บ่เบิ่งว่ามันคือรุ่นดีแท้นี่
แม่มา แม่มาพอดี
ไปหาเล่นอยู่ของคุณ เขาดื่มมามึน ว่า หาบ่แค่อยู่
สวัสดีค่ะ
ผีลีผีเล่นนี่ห้วยบ้านผีสิงเขาก็เป็นผีเล่นตัวให้เด็กน้อยเล่นเขาบ่ได้ให้ผู้ใหญ่เล่นเปียงเจ้าคือบ่ไปหาจ้าง ผีมาให้เฮ้ยสิมันเปียงนะ
กาแฟแก้วเนี้ย นี่ก็คือ
แม่บ้านซ้อนหรือบ้านผู้หา
ค่ะนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะวัดถ้ำคูหาสวรรค์
อำเภอสุวรรณคูหา
อำเภอสุวรรณ
หนองบัวลำพูนะคะ สวยมากอยากให้ทุกคนได้มาเจอ
เมนบ้านบอกอาเป็น
กับบ้าน
มาเห็นนะคะ
บ้านคู่หาเตะโอ้ยบ้านคู่หา
ก็เลยถ่ายทอดให้สำหรับคนที่ได้มา
กับบ้านคู่หาคือบ้าน
ไม่ได้มาเห็นนะคะ ลูกไส้คอยสะออนวิวสวยค่ะ
แต่ว่า บ้านบอกอาออกไปอีกสิบกิโลพุ่น บ้านโคก
อืม
ว้าว เห็นไหม ที่ไหนเดียว
มันเหมือนต้นไม้มันมีชีวิตมันเหมือนแบบกราฟิกของฝรั่งเลย แสบดิ เหมือนหนังจระเข้เลย
เป็นหยังเล่นยังอีก เล่นยังอีก มาเปรียบเส้นหนาฉันเด้อ เอ้ย มาจิ้มใส่ขาคนเด้อ
อืมจะแม่ก็จะถ้ากัน ไงเนาะ
เนี่ย
ไปละค่ะลูกข่อยพี่น้องลูกข่อยเลาะแล้ว
มันเป็นโบส
เลาะแล้วมีโอกาสเลาะแล้ว
ไป
เออ
ไม่จะเดินหรอ แม่บอกว่าเอามาม่ามากินจักหน่อยนะ
เอ๊ะอีกละ
มาม่าหมูสับ
เนี่ยไหม
ไม่เอาครับ พี่น้องจะเบิ่งลูกข่อยอยากขี่ชิงช้า ลูกข่อยสิขี่ชิงช้าแต่ว่าเขาปิดไฟหมดแล้ว <laughs> โอ้ยพงศกรเอ้ยบ่ได้ขี่ดอกชิงช้าลูกเอ้ยเขาปิดแล้ว